อัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที กันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ ช่องของเรามีข่าวเย็นด้วยในช่วงของพูดข่าว ไอ ที ครับ ซึ่งจะมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆในช่วงเย็นในทุกๆวันเลยครับ สามารถไปติดตามกันได้แล้วในช่อง Mascot ไอ ที by POPOB ครับ กลับมาที่ข่าวแรกดีกว่า ในช่วงเช้าแบบนี้นะครับ จะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยากอย่าง Redmi เก้า ครับ ล่าสุดโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับอาจจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้แล้ว พร้อมกับชิปเซต Helio จี แปดสิบ แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์และชาร์จที่เร็วด้วย นอกจากนี้มาพร้อมกับจอรูปแบบใหม่ครับ มีการเจาะรูวางกล้องหน้าบนหน้าจอขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ในราคาเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเท่านั้นครับ หลังจากที่มีการปล่อยข้อมูลมาชุดใหญ่เลยเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Redmi เก้า Series นะครับ ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เปิดตัวออกมาให้เราได้ทราบกันด้วยครับ แหล่งข่าวจากต่างประเทศระบุว่า Redmi เก้า จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน หรือ ยี่สิบห้า เดือนนี้เนี่ยแหละเขาจะมาพร้อมกับชิปเซตตัวใหม่นะครับ MediaTek Helio จี แปดสิบ ซึ่งต่างจากข้อมูลเก่าที่ระบุว่าจะมาพร้อมกับชิปเซตอีกรุ่นหนึ่งก็คือ จี เจ็ดสิบ โดยมีหน้าจอแสดงผลนะครับ หกจุดห้า นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus บนดีไซน์จอไร้ขอบเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอตรงกลางครับ ที่เรียกว่า Punch Hole Display แบตเตอรี่ก็ไม่น้อยเลยให้มา ห้าพัน ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ซะด้วย แบ่งออกเป็น สอง รุ่นครับ ตามแรมแล้วก็หน่วยความจำรุ่นเริ่มต้น แรม สาม กิก หน่วยความจำ สามสิบสอง แล้วก็รุ่น แรม สี่ กิก หน่วยความจำ หกสิบสี่ ครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญครับ หรือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น สำหรับข้อมูลก่อนหน้านี้นะครับ ระบุว่า Redmi เก้า Series นั้นจะมาพร้อมกันทั้งหมดถึง สาม รุ่นด้วยกัน ได้แก่ Redmi เก้า Redmi เก้า ซี และ Redmi เก้า เอ ครับซึ่งคาดว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีการเปิดตัวไม่พร้อมกัน ดังนั้นเนี่ยต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าข้อมูลที่หลุดออกมาต่อไปนี้จะเป็นข้อมูลของ Redmi รุ่นไหน Redmi เก้า ไหม หรือ Redmi เก้า ซี หรือ Redmi เก้า เอ ไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟน Redmi ที่อยากจะใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ก็เก็บเงินรอกันได้เนาะ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ครับ มาพูดถึง Xiaomi กันบ้างนะครับ เขาบอกว่าเตรียมที่จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ Mi ซี ซี สิบ โทรศัพท์มือถือกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ซูมดิจิตอล หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้หรือเดือนหน้า เมื่อปีที่ผ่านมานะครับ เราได้เห็นเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi ซี ซี เก้า Series ที่มาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของกล้อง ให้ความละเอียดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นรุ่นแรกของโลกด้วยที่ได้ใช้กล้องความละเอียดชัดเท่านี้ ล่าสุดมีข่าวลือมาว่า Xiaomi เนี่ยกำลังจะ เตรียมพัฒนาแล้วก็จะเปิดตัวรุ่นต่อครับอย่าง Mi ซี ซี สิบ ซึ่งจะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมนี้ กล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล แต่คราวนี้เนี่ยพกพาเอาพลังการซูมที่กว้างไกลนะครับ ซูมได้ไกลขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าเลยทีเดียว ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจากแหล่งข่าวชาวรัสเซียครับ ได้บอกว่ามีการค้นพบข้อมูลในรหัส ซี เอ เอส ซึ่งอยู่ในระหว่างการทดสอบ แล้วก็ใกล้จะเปิดตัวเร็วๆนี้ด้วย โดยโทรศัพท์มือถือดังกล่าวเนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์ของ Samsung เอช เอ็ม สอง ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์รุ่นใหม่นะครับที่ใช้ประสิทธิภาพมากกว่า เอช เอ็ม หนึ่ง ที่ใช้บน Mi ซี ซี เก้า Pro ครับ และนอกจากนี้มาพร้อมกับประสิทธิภาพการซูมที่ซูมได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่าซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวตัวนี้จะเป็นแบบเดียวกับที่ใช้บน Mi สิบ U Edition ซูมดิจิตอลได้ ห้าสิบ เท่านั่นเองในรุ่นนั้น ซึ่งคาดว่ามันน่าจะซูมได้ Optical Zoom ถึง สิบสอง เท่าครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือว่า Xiaomi กำลังพัฒนาโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ที่จะมาพร้อมกับกล้องความละเอียดสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอาจจะนำมาใช้บน Mi ซี ซี สิบ Pro นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ว่าโทรศัพท์มือถือรหัส ซี เอ เอส หรือ Mi ซี ซี สิบ รุ่นธรรมดาเนี่ยอาจจะมีสเปคที่ลดหย่อนลงมากว่ารุ่น Pro ก็เป็นไปได้เหมือนกัน พร้อมกับหน้าจอของเขาจะมีการโค้งนะครับที่เรียกว่า waterfall โค้งทั้งซ้ายและก็ขวาของหน้าจอ ชิปเซตในรุ่นน้องเนี่ยจะใช้เป็น Snapdragon เจ็ดเจ็ดห้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่เปิดตัวออกมาอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับชิปเซตรุ่นนี้ แล้วรองรับเครือข่าย ห้าจี ยังมี เอ็น เอฟ ซี มาให้ แล้วก็โทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวเนี่ยจะมี สาม สีครับ เบื้องต้นและสีเขียว สีดำ แล้วก็สีขาว มีการคาดการณ์ว่า Xiaomi ซี ซี สิบ นั้นน่าจะเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมนี้ แต่จะเปิดตัวในชื่อไหนอะไรยังไง ไว้ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Mi ซี ซี สิบ Series เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี่เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย